นะคะ วันนี้วัน พฤหัสบดีที่ 10 มกกุมภาแล้วนะคะ กุมภา65อ่ะคุณครูสอนเราถึงหัวข้อแผนภูมิรูปภาพนะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยงานแบบฝึกหัด 4.3 นะคะ ที่มอบหมายไป เป็นหัวข้อของแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพมีข้อดีคือมันจะเป็นไงคะ ดึงดูดความสนใจของเราได้ เพราะว่ามันเป็นภาพนะคะ แต่ข้อเสียก็คือถ้ามันมีปริมาณมากๆ ถ้าข้อมูลมีปริมาณมากๆอ่ะ เราใช้รูปภาพหนึ่งภาพแทนจำนวนอ่ะมันเวลาที่เราเขียนแทนภาพแทนจำนวนนะคะ มันจะบอกปริมาณได้ไม่ถูกต้องนะคะ มันจะคลาดเคลื่อนนะคะนั่นคือข้อเสียอ่ะทีนี้วันนี้มาดูการบ้านเลยแล้วกัน วันนี้จะขอเฉลยการบ้านอย่างเดียวนะคะ แบบฝึกหัด 4.3 กไก่นักเรียนจ๋าเรียนดูข้อมูลค่ะ ข้อมูลต่อไปนี้เขาแสดงปริมาณการใช้น้ำมันดิบนะคะ ของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งได้มาจาก2แหล่งนะคะ แหล่งน้ำมันดิบจากภายในกับจากต่างประเทศนะคะ โอเคเนาะน้ำมันดิบคิดเป็นร้อยละนะคะ ตามปีพศที่ใช้พศมีทั้งหมด3พศ56 57 58นะคะ อันนี้คือภายใน อันนี้คือจากต่างประเทศนะคะปี56 57 58 อันนี้คิดเป็นร้อยละนะคะ เทียบเป็นร้อยละในปี56 ก็คิดเป็นร้อยละนะคะ ภายในประเทศคิดเป็น40ร้อยละ48 ถ้าต่างประเทศก็คิดเป็น52นะคะร้อยละ52เรียนดูข้อมูลไล่ไปเรื่อยๆเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ภาพที่เขาเนี่ยที่เป็นหยดน้ำนะคะ อันนี้จะแทนปริมาณน้ำมันดิบ อันนี้น้ำมันดิบคิดเป็นปี56คิดเป็นร้อยละ48 ปี57คิดเป็นร้อยละ53 ปี2558คิดเป็นร้อยละ37แต่ว่าเขาไม่ได้วาดรูปให้เห็นนะคะ ไม่ได้วาดเนาะไม่วาดให้เห็นอ่ะปีในต่างประเทศ2556คิดเป็นร้อยละ52แล้วก็วาดรูปให้ดูตามนี้ ปี2557ก็ร้อยละ47ก็วาดรูปให้ดูปริมาณนี้ ปี58ไม่ได้บอกตัวเลขมาไม่ได้วาดรูปอ่ะ จะให้นักเรียนได้ทำนะคะคำถามค่ะถามว่าคำถามแรกสัญลักษณ์หยดน้ำตรงเนี้ย แทนปริมาณน้ำมันดิบร้อยละเท่าใด ตรงนี้ถามว่าแทนไอ้หน้าตาแบบเนี้ยแทนน้ำมันดิบร้อยละเท่าใด นักเรียนดูพอรู้ไหมคะแทนแล้วละเท่าไหร่คะนักเรียนคะ ร้อยละเท่าไหร่คะลูกได้ไหม ดูออกไหมเอ๊ะถ้าหน้าตามันหยดหนึ่งถึงหยดเนี่ยมันน่าจะแทนร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ10นักเรียนดูจากไหนคะลูก รู้ได้ไงว่ามันคือร้อยละ10นะ ดูตรงไหนครับ ใครได้ดูตรงไหนดูตรงไหน ปี 2556 ร้อยละ 48 นักเรียนดูรูปหยดน้ำมีกี่หยดคะ กี่หยดเต็มเต็ม4หยด แล้วก็หยดที่5เป็นยังไงคะ เกือบเต็มเกือบเต็มเห็นไหมคะนี่มันขาวๆอยู่ข้างบนนิดนึงตรงนี้ปี 2557 ร้อยละ 53 53 มีทั้งหมด 53 เนี่ยมีหยดเต็มๆทั้งหมดกี่หยดคะ5หยดแสดงว่าหยดเต็มๆ5หยดมันก็คือ 50ถูกไหมคะแสดงว่าถ้ามันมีอันเดียวอันเนี้ย10 20 30 40 50และอันนี้คือ3โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์1หยดตรงนี้แทนปริมาณน้ำมันดิบร้อยละเท่าใดก็คือตอบร้อยละ10โอเคไหมคะตรงนี้ตอบ10ตอบร้อยละ10ตอบเต็มๆตอบว่าร้อยละ10หรือจะเขียน10เฉยๆก็ได้อันเดียวกันนะคะ ตัวนี้ได้ค่ะร้อยละ10โอเคใครยังไม่ทำก็เติมเข้าไปนะคะ ใครทำแล้วก็ตรวจได้เลยนะคะคำถามที่2ค่ะให้นักเรียนเขียนรูปค่ะเนี่ยตรงเนี้ยให้เขียนรูปแสดงร้อยละของปริมาณการใช้น้ำมันดิบของบริษัทแห่งนี้ในปี 2558 เห็นไหมคะนี่ที่เขาเว้นว่างไว้ค่ะ จากทั้งสองแหล่งเลยโดยเติมข้อมูลลงในแผนภูมิรูปภาพข้างต้นโอเคนะนี่ตรงนี้เขาให้นักเรียนวาด 2558 ในประเทศไทยมีร้อยละ37ลูกร้อยละ37แสดงว่าต้องวาดหยดน้ำเต็มๆทั้งหมดกี่หยดคะ ต้องวาดเต็มๆทั้งหมดกี่หยด3หยดแล้วก็มีหยดที่4เพิ่มมาแต่หยดที่4เต็มไหม ไม่เต็มหยดที่4ก็ให้น้อยกว่าตรงนี้ให้น้อยกว่าของปี 2556 นิดนึงอันนี้มัน48ใช่ไหมคะอันนี้8เนี่ยนักเรียนก็วาดเต็มๆรอบวาดรูปหยดน้ำแล้วก็ระบายสีอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็เขียน2558 37แล้วก็วาดหยดน้ำ คุณครูอาจจะวาดสวยน้อยไปนิดนึงนะคะ นักเรียนจะวาดสวยกว่าครูก็ได้นะไม่บังคับ แต่ว่าอย่าวาดขี้เหร่กว่าครูแล้วกัน โอเคเนี่ยได้แล้ว สมมุติว่าเต็มนะ เนี่ยค่ะแบบเนี้ย อันนี้คือ30แล้วร้อยละ30แล้วต่อไปอันที่สุดท้ายอันสุดท้ายร้อยละ7เอาเท่าไหร่ดีอันนี้ อาจจะกล้องมาประมาณนี้ก็ได้ เนี่ยจบแล้วนี่คือในประเทศลูก เคลียร์ไหมคะ อันนี้คือในประเทศแบบนี้ แล้วทีนี้ต่างประเทศล่ะคะเรียนจะลงยังไงลูกต่างประเทศ ต่างประเทศตรงนี้เขาไม่ได้เติมให้เรานักเรียนคิดว่าจะเติมเลขอะไรดีคะตรงนี้ เติมเองไหม ทั้งหมดทั้งในประเทศและต่างประเทศคิดเป็นร้อยละนะคะก็คือแสดงว่าทั้งหมดมี100ลูกถ้าทั้งหมดมี100ในประเทศเอาไปแล้ว37แสดงว่าต่างประเทศเหลือเท่าไหร่อะคะลูก ต่างประเทศเหลือเท่าไหร่ อ๋อเยี่ยมค่ะต่างประเทศเหลือ63ถูกต้องโอเคนะคะ ก็รวมกันได้100เนาะแสดงว่าปี 2558 ในต่างประเทศเนี่ยของต่างประเทศนักเรียนจะต้องทำไปทั้งหมด หยด6หยดเต็มๆแล้วก็หยดที่7ก็เอามานิดนึง สมมุตินะ <laughs> หยดน้ำครูสวยมาก หยดที่7 3แค่นี้ ถ้างั้นหยดที่7ตรงนี้ลบออก เอาแค่นี้ เนี่ยที่เหลือก็แรงเงาที่นักเรียนแค่นี้ค่ะ แต่ว่าต้องถ้าจะทำแผนภูมิรูปภาพก็ต้องทำให้มันสวยนิดนึงนะคะมันจะได้น่าสนใจถ้าไม่สวยมันก็ไม่น่าสนใจเนาะ แต่ว่าเอาอันนี้เอาตามตอบเอาตอบคำถามก่อนไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าคนวาดหน้าตาดีแล้วนะคะวาดไม่สวยไม่เป็นไร ถ้าคนวาดหน้าตาไม่ดีไม่ได้นะ เคลียร์ไหมลูกเคลียร์ไหม จบค่ะโอเคเนี่ยนักเรียนก็วาดตรงนี้ค่ะวาดในสมุดของนักเรียนแล้วก็ส่งครูนะคะอันนี้คือของข้อที่2โอเคไหมคะ เนี่ยที่วาดไปเนี่ย2ล็อกนี้คือของข้อที่2นะคะ โอเคถามนักเรียนผ่านได้ไหมก็เข้าใจไหม ใครผ่านได้รู้เรื่องนักเรียนยกมือให้ดูหน่อยผ่านได้ค่ะเข้าใจ โอเคนะคะ ได้นะ กรเพชรอยู่ไหมลูก กรเพชรอยู่ไหมไม่เห็นยกมือ โอเคโอเค ผ่านโอเค กรเพชรได้เข้าในระบบไหม ได้เข้าในระบบไหม คุณครูผ่านไปนะคะข้อ1โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะข้อ2ลูกข้อ2ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะนักเรียนคะ นี่เป็น แผนภูมิรูปภาพแสดงประชากรของราชอาณาจักรไทยนะคะประชากรไทยเรานะคะรูปคนหนึ่งคนแทนจำนวนรูปหนึ่งรูปแทนจำนวน3ล้านคนนะคะแทนคน3ล้านคนนะ โอเคนะคะเนี่ย ก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2452 2462 2472 ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 2553 นะคะนักเรียน โอเคเห็นไหมคะประชากรดูตามรูปปุ๊บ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 ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะดูข้อมูลค่ะคำถามแรกประชากรในปีพ.ศ.
2513 มีประมาณโอเคถามว่าประมาณเท่าไหร่ปี 2513 ค่ะ ปีนี้ คำถามข้อแรกข้อ 1 ปีนี้นะคะ ปี 2513 มีประชากรประมาณเท่าใด ตอบได้ไหมคะ นักเรียนจะตอบคุณครูได้ว่ามีเท่าไหร่อย่างน้อยนักเรียนนับภาพก่อนในนี้มีทั้งหมดกี่ภาพ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เต็มเต็มนะมี11ภาพนะคะเนี่ยมีรูปคนเท่ากับ11รูป11รูปแทนกี่ล้านคะนักเรียน33ล้านค่ะแต่ว่าเป็นยังไงคะมันมีอยู่นี่ครึ่งหนึ่งไหม ครึ่งหนึ่งจะตอบครูยังไง11คน11คนหนึ่งรูปอ่ะหนึ่งรูปแทน3ล้านถ้ามี11รูปก็คือตรงนี้ก็เป็น11คูณกับ3ตรงนี้ได้33ล้านคนถูกไหมคะเนี่ยที่รูปตรงนี้แต่ว่ามีคนอีกครึ่งหนึ่ง1คน1รูปแทน3ล้าน ถ้าครึ่งคนก็คือตรงนี้แทน 1.5 ถูกไหมคะฉะนั้นจำนวนปีพ.ศ. 2513 มีจำนวนคนเท่ากับเท่าไหร่นะลูก34.5 ล้านคนโอเค จบเนี่ยดูข้อมูลแล้วก็ตอบแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเอาตัวเลขไปเลยค่ะ 34.5 มีประมาณนะคะอันนี้เขาถามประมาณเท่าไหร่ตอบประมาณนะมีประมาณ 34.5 ล้านคนแต่ว่าในความเป็นจริงอาจจะมากน้อยลดหลั่นกว่านี้เพราะว่ารูปหนึ่งคนมันได้3ล้านแต่ว่าเราก็ไม่ชัวร์ว่าจริงๆมันประมาณเท่าไหร่นะคะ ข้อ2ค่ะประชากรในปีพ.ศ. 2503 กับปีพ.ศ. 2533 ต่างกันประมาณเท่าใด โอเคนักเรียนจะดูข้อนี้นักเรียน ไปดู2503กับ2533นะคะ2503ปีนี้นะ03กับ2533ค่ะ ต่างกันเท่าใดนักเรียนมีวิธีการดูให้มันง่ายๆไหมคะนักเรียนคะ นักเรียนตอบเท่าไหร่นี้ อันนี้นะ เขาถามว่าต่างกันเท่าไหร่นักเรียนเวลานักเรียนจะดูต่างกันนักเรียนจับมาทำไมกันคะ ถ้าเขาถามว่าต่างกันนักเรียนเอามาทำอะไรกันเอามาทำอะไรกันนะ ลบกันถูกต้องค่ะจับลบกันเลย ลบไปเลยก็ได้ค่ะเนี่ยอันนี้มีกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8มี8คนเต็มๆข้างบนมี8คนข้างล่างเนี่ยนับไปเลย8 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย โอเคนี่คือลบกันแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ตรงนี้หักล้างหมดแสดงว่าที่ต่างกันเนี่ยตรงนี้ลูกที่ต่างกัน เนี่ยเอาตรงนี้อันนี้ไม่เต็มคนนะ อันนี้ไม่เต็มคน อย่าลืมนะไม่เต็มคนนะ เหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือประมาณเท่าไหร่คะเหลือกี่คนตรงนี้ อันนี้เหลือประมาณ1คนก็ได้ประมาณกี่ล้านตรงนี้นักเรียนว่า ตรงนี้คิดว่าเป็นประมาณกี่ล้านคนคะแขนหายไปข้างหนึ่ง แขนหายไปข้างหนึ่งสักกี่ล้าน คิดกี่ล้านดี2 ล้าน 2,500,000เหรอคะตรงนี้ คิดไป 2.5 ล้านไม่รู้นะประมาณนะ แล้วตรงนี้ที่เหลือทั้งหมดนับเลยกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คน10 คนก็คือ30 ล้าน30 ล้านกับแขนข้างหนึ่ง <laughs> แขนข้างหนึ่งเท่าไหร่คะ500,000เหรอ ประมาณนะ500,000แสดงว่าตรงนี้ประมาณ30 ล้านเหรอคะเมื่อกี้10 รูปใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 ล้าน30 ล้าน5 แสน30 ล้าน5 แสนใช่ไหม คุณครูจะเขียนยังไงดีเนี่ย30.5 ล้าน 30.5 ล้านฉะนั้นต่างกันเท่าไหร่28 30.5เอาไปลบกับ25เพื่อนบอกว่า28ใช่ไหมคะ ลบกัน28 ล้าน5กับ5หมด30 ลบ 2เหลือ28โอเคเพราะฉะนั้นข้อที่2ประชากรในปี 2503 กับปี 2533 ต่างกันเนี่ยเอาตัวนี้ค่ะลบเอาตรงนี้หักล้างลบหมดแล้วเอาเศษตรงเนี้ย 30.5 ล้านลบกับ 2.5 ล้านก็เหลือ28 ล้านตรงเนี้ยต่างกันประมาณเท่าไหร่ก็บอกว่าต่างกันประมาณ28 ล้านคนโอเคไหมคะ28 ล้านคนเคลียร์ไหมนักเรียนคะ นักเรียนเข้าใจอยู่ไหมลูก ใครเข้าใจที่คุณครูพูดคุยกับนักเรียนนักเรียนช่วย confirm ให้คุณครูหน่อยพิมพ์หนึ่งให้ครูก็ได้ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจขอดูหน่อย พิมพ์หนึ่งมาก็ได้ค่ะผ่านเข้าใจค่ะเคลียร์ ข้อสอบก็ออกประมาณนี้นะคะมีข้อมูลให้ดูแล้วก็ถามประมาณนี้ค่ะ ทำได้เนาะโอเคกดหนึ่งมารู้เรื่องเข้าใจค่ะนักเรียนค่ะ โอเคเนาะถ้าไม่เข้าใจกดศูนย์มาโอ้ยสุภวิทย์1 ล้านตัวเลยครับ โอเคขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูไปต่อนะครูขอต่อข้อที่3นะคะนักเรียนค่ะข้อ3ประชากรในปีพศ 2490 กับ 2533 รวมกันรวมกัน2533 กับ 2490 ค่ะปีนี้ 2490 กับ 33เอามารวมกันโอเคไหมคะถ้าเอามารวมกันก็จับนับไปเลยค่ะอันนี้มีกี่คนเมื่อกี้ ตรงนี้3ตรงนี้10 10อันนี้8ใช่ไหมคะ ตรงแสดงว่าตรงนี้มีทั้งหมด18รูป18คนอ่ะไล่ก่อนอันนี้18 18 18เมื่อเอางี้ก็ได้อะตรงนี้30ล้านแล้วตรงนี้เท่าไหร่คะ8คน8คน8 3เป็นเท่าไหร่24 24บวกกับ 30.5 24บวกกับ 30.5 ได้เป็น4เป็น 54.5 นะคะอันนี้คือปีพ.ศ. 2533 โอเคนะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ปี 2490 อันนี้ก็กี่คนเรานับอย่างนี้ไปเลย1คน2คน3 4 5 5คน5คน1คนแทน3ล้าน5 3เป็น15ปีนี้ก็คือ15ล้านบวกกับอีกเท่าไหร่คะนักเรียน แขนขาดไปข้างหนึ่งก็คือเอา2ล้าน5ใช่ไหมคะบวกกับ 2.5 ตัวนี้ก็กลายเป็น 17.5 เพราะฉะนั้นก็ถามว่ารวมกันค่ะปีนี้2490กับ2530รวมกันก็จับมาบวกกันนะคะ 17.5 บวกกับ54ค่ะลูกค้า 54.5 บวกกับ 17.5 ได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ลูก72เหรอคะ10ทด1 7 11 12ทด1ได้72โอเคเยี่ยม เพราะฉะนั้นข้อนี้ นักเรียนก็ได้ประมาณ72ล้าน โอเคแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหล ไปแล้วคุณเมย์ โอเค ไม่เป็นไรค่ะนี่ถ้าเกิดว่าใช้สัญญาณเนี้ยถ้ามีคนโทรเข้าอย่างนี้จะหายไปเลย เน็ตจะหลุดไปเลยนะคะดีนะเนี่ยใช้คนละเครื่อง ต่อลูกข้อ4ข้อ4ถ้าประชากรในพ.ศ. 2503 มีประมาณ 26.5 ล้านแล้วประชากรในปี 2533 มีประมาณเท่าใดนักเรียนจ๋าเรียนดูนะเขาบอกว่าถ้าปี 2003ฮัลโหลคุณเมย์พี่สอนอยู่ ฮัลโหล ได้โอเค พี่สอนอยู่ห้องข้างบน ได้ โอเคจ้า โอเค นักเรียนจ๋าประชากรปี 2503 เขาบอกว่าถ้ามี 26.5 ล้านปี 2503 ค่ะถ้าตรงนี้มี 26.5 ล้าน แล้วถามว่าปี 2533 มีประมาณเท่าใด อ่ะตรงนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ามี 26.5 ล้าน เอาคนละสีดีไหมดูตาลายหรือเปล่าเนี่ย เรียนตาลายไหมเนี่ยเขียนอย่างนี้ ถ้าตรงนี้มี 26.5 ล้านนะสมมติ ถ้าตรงนี้มี 26.5 ล้านคนโอเคปีนี้ มีเท่าไหร่ อันนี้ 26.5 ล้านมาจากไหนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 3 24แสดงว่าตรงนี้คือ2คิดเป็น2.5 ล้านโอเคไหมคะ แสดงว่าแขนข้างหนึ่งก็คือ 500,000 เพราะฉะนั้นก็ตามเดิมกี่ล้านตอบกี่ล้านคะ 54,500,000เหมือนเดิมใช่ไหมคะเนี่ยที่เราทำมาก็โอเคเพราะว่าแขนข้างหนึ่งคิดเป็น500,000โอเคได้ค่ะถูกต้องแล้ว ดังนั้นปีนี้ประชากรปีนี้มีประมาณเท่าใดมีก็เหมือนเดิมมันคืออันเดิมที่เราคิดมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย เราคิดว่าแขนข้างหนึ่งคือ อันนี้ที่หายแขนหายไปข้างหนึ่งก็เหลือ2.5 ล้านอันนี้ของเรามีแขนข้างเดียวก็คือ500,000นะคะ ก็ไล่มาเนี่ยเมื่อกี้ที่เราคำนวณมานะคะ 54.5 อ่ะตรงนี้ก็ตอบประมาณ 54.5 ล้านคน จบนะคะ คำถามข้อที่ 5 ค่ะนักเรียนคิดว่าแนวโน้มประชากรของราชอาณาจักรไทยในอนาคตจะเป็นอย่างไรดูซิ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโอเคยอดเยี่ยมมากนะคะก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะทุกๆปีจะเพิ่ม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  โอเคตรงนี้ก็ประชากรมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้ เดี๋ยวค่อยโอนได้ค่ะได้ค่ะได้เอาเลยก็ได้น้องแป๊บนึงก่อนได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นเป็นยังไงเพิ่มขึ้นเร็วไหม เรียนว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหรือเปล่าคะหรือค่อยๆเพิ่มขึ้น ค่อยๆเพิ่มไหมหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีแนวโน้มค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอย่างช้าๆค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคงานนี้คุณครูมอบหมายคุณครูสั่งแค่2ข้อใหญ่แค่นี้เลยนะคะนักเรียนโอเคนะถ้าเฉลยเสร็จแล้วก็แค่นี้จริงๆมันมีแบบฝึกหัดข้อ3ข้อ4ฝากไปทบทวนไปดูเองได้แต่ว่าไม่ต้องทำไม่ถ้าอยากเก่งก็ฝึกทำแล้วให้คุณครูดูได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องส่งในระบบคุณครูขอ2ข้อโอเค นะคะพรุ่งนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่เลยนะแผนภูมิแท่งได้ไหมคะ ฝากนักเรียนไปทบทวนไปลองศึกษาเพิ่มเติมนะคะโอเคเนาะ ศึกษาเพิ่มเติมอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยส่งงานในระบบครูนะคะ โอเคค่ะอ่านวันนี้ไว้เท่านี้นะคะสวัสดีจ้า โอเคนะคะ
ครูครับครูไม่ได้สั่งงานเพิ่มใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีฝากไปอ่านหัวข้อใหม่นะคะฝากอ่านหัวข้อใหม่ค่ะแค่นั้นลูก
อ่า ครับผมครับ
ครับผม